น่าเสียดายที่คนส่วนใหญ่รู้ไม่ทันความต้องการที่แท้จริงของตนค่ะ แล้วเผลอเอาตัวเองไปผูกมัดกับสิ่งที่ไม่ต้องการ จนส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต และอาการเรื้อรังในระบบการทำงานของร่างกาย สี่พฤติกรรมที่บ่งบอกว่า คุณกำลังพยายามกลบเกลื่อนความเจ็บปวดภายในจิตใจคือ อาการแรกเลยค่ะ มีอาการเสพติดอารมณ์บางอย่างโดยพยายามดิ้นรนหาวิธีช่วยให้ตัวเองปลอดภัยจากภาพหลอนในอดีตของอารมณ์นั้นๆ อาการที่สองค่ะ มีข้ออ้างมารองรับนิสัยที่น่ารังเกียจของตัวเอง แต่กลับรู้สึกหดหู่ซึมเศร้า อาการที่สามค่ะ การไม่ยอมรับสถานการณ์ตามความเป็นจริง ในต้นเหตุของปัญหา เป็นการปิดกั้นโอกาสในการดึงเอาศักยภาพสูงสุดของตัวเอง ออกมาทำประโยชน์ค่ะ อาการที่สี่พยายามกลบเกลื่อนความปั่นป่วนภายในใจ โดยสร้างนิสัยเสพติดสิ่งภายนอก เช่น อาหาร การช้อปปิ้ง เหล้าและสิ่งเสพติดต่างๆ เธอมีเวิร์กช็อปเพื่อช่วยให้คุณออกจากคุกในใจ ในการเยียวยาด้วยการทำแบบฝึกหัดชีวิตในช่วงระยะเวลา เก้าสิบ วัน และการทำสมาธิอย่างต่อเนื่องวันละ สี่สิบห้า นาที